ขวัญข้าว ขวัญแผ่นดิน พระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญ ตอนที่ 1 พระมหากษัตริยาธิราชเจ้าแห่งสยามประเทศ นับแต่อดีตกาลมาตราบจนกระทั่งกาลปัจจุบัน ทรงดำรงฐานะเกษตรบดีอย่างครบถ้วน หลักธรรมที่พระมหากษัตริย์ทรงถือเป็นคติในการปกครองพระราชอาณาจักรและประชาราษฎร์ข้อหนึ่ง คือการบำรุงพืชผลในพระราชอาณาจักรให้สมบูรณ์โดยแท้ การพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญ ถือเป็นพระราชกรณียกิจที่สำคัญของพระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ ในการที่จะช่วยส่งเสริม สนับสนุนและให้กำลังใจแก่ราษฎรผู้ทำนา และประกอบการเกษตรทั้งหลาย พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเห็นความสำคัญของพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญเป็นอย่างยิ่ง ทรงพระราชนิพนธ์ไว้ในหนังสือพระราชพิธี 12 เดือนว่า การแรกนาที่ต้องเป็นธุระของผู้ซึ่งเป็นใหญ่ในแผ่นดิน เป็นธรรมเนียมมีมาแต่โบราณ เช่นในเมืองจีน 4,000 ปีล่วงมาแล้ว พระเจ้าแผ่นดินก็ลงทรงไถนาเองเป็นคราวแรก พระมเหสีเลี้ยงตัวไหม พระราชพิธีนี้มีมานานนับแต่ครั้งกรุงสุโขทัย แต่มีเพียงพระราชพิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญ ซึ่งเป็นพิธีพราหมณ์ จวบจนสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ ในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เพิ่มพิธีทางพุทธศาสนาเข้าไปด้วย เรียกว่าพิธีพืชมงคล ต่อมาพิธีทั้งสองนี้ได้มีชื่อรวมกันว่า พระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญ พระราชพิธีพืชมงคลซึ่งเป็นพิธีสงฆ์นั้น เป็นการทำขวัญเมล็ดพันธุ์พืชต่างๆ เพื่อให้เมล็ดพืชเหล่านั้นเจริญงอกงาม ปราศจากโรค ปราศจากภัยจากแมลงศัตรูพืชทุกประเภท ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดพระราชพิธีพืชมงคลที่พลับพลาท้องสนามหลวง จนถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ก็ยังคงทำพิธีที่พลับพลาท้องสนามหลวงอยู่ แต่ก็มีย้ายไปทำที่อื่นบ้างเป็นบางปี ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงใช้พระที่นั่งอภิเษกดุสิตเป็นที่ประกอบพระราชพิธีเป็นส่วนใหญ่ ปัจจุบันประกอบพระราชพิธีพืชมงคล ณ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม